คอร์สเสียงดีๆมาแล้วครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สดิจิตอล DRIVERACK สองหกศูนย์ ของหนึ่งซาวโปรที่จูนเต็มระบบเสียงใสเสียงแน่น เสียงชัดยอดนิยมนะครับ หรือจะเป็นคอร์สอนาล็อกเสียงเทพนะครับ JBL เอ็ม ห้าห้าสอง แล้วก็ RANE นะครับ เอ ซี สองสอง บี นะครับ สวยมากๆนะครับ อี คิว ไม่ใช่ อี คิว สิ เป็นคอร์สอนาล็อกที่เสียงดีมากๆ และสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ บอกได้คำเดียวว่าหาได้ยากมากๆแล้วนะครับ คุณภาพเสียงนี่ไม่ต้องพูดกันเยอะครับ สำหรับคนที่เล่นสายนี้รู้กันดีครับว่าของดีๆทั้งนั้น ส่วนใครที่ชอบดิจิตอลนะครับ ก็แนะนำตัวล่างเลยนะครับ หนึ่งซาวโปร DRIVERACK สองหกศูนย์ จูนเต็มระบบครับ สายอนาล็อกมือหมุนนะครับ จับคู่กับ อี คิว ดีๆ ก็ต้อง JBL และก็ RANE นะครับ แล้วแต่ชอบครับ บางคนชอบ JBL บางคนชอบ RANE นะครับ ส่วนตัวผมถามผม ผมชอบทั้งสองตัว ผมเจอสวยๆไม่ได้ ผมก็จะซื้อมานะครับ สำรองไว้สำหรับลูกค้าที่มีใจรักเหมือนกันนะครับ ในคุณภาพเสียงที่โดดเด่นชัดเจนนะครับ และเรื่องของความสวยงามเป็นที่ตั้งนะครับ ของเราต้องสวยงามแล้วก็สมบูรณ์แบบครับ สนใจสินค้าดีๆแบบนี้ที่หนึ่งซาวโปนครปฐม เครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพนะครับ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ ของแท้นะครับ คอร์ส JBL แท้ RANE แท้นะครับ สบายใจหายห่วงครับ สวยๆจากเราครับ มีแค่สองตัวนะครับ ในส่วนของคอร์สที่เป็นอนาล็อกนะครับ ส่วนคอร์สดิจิตอลพอมีมาเรื่อยๆนะครับ เป็นตัวที่นิยมเลยแหละครับ ผมใส่ใน rack ประกอบให้ลูกค้าทุกๆท่านเลย เพราะว่าเสียงนั้นดีจริงๆครับ อ่ะ แล้วแต่ชอบครับ สายไหนสายมันนะครับ มือหมุนหรือดิจิตอลก็เลือกกันเอาเองครับ